วิธีการดูดอกยางรถยนต์ที่คนมีรถทุกคนต้องรู้ครับ การดูดอกยางรถยนต์เนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะถ้าคนที่ใช้รถแต่ไม่รู้ว่ารถของตัวเอง ดอกยางหมดแล้วไม่เหลือแล้ว อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่าดอกยางหรือหน้ายาง มีหน้าที่ยึดเกาะกับพื้นถนนนะครับ การที่เราจะดูว่าดอกยางเนี่ยสึกหรือยังหมดหรือยัง เราใช้วิธีการสังเกตที่สะพานยางตรงนี้ครับ ถ้ารถเนี่ยวิ่งจนหน้ายางสึกลงไปจนถึงสะพานยางแล้ว ก็ควรเปลี่ยนได้แล้วครับ เพราะว่าเริ่มอันตรายแล้ว แต่สำหรับรถนะครับที่ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้วิ่ง เราก็มาสังเกตที่ปียางนะครับ อย่าให้เกิน หก ปี แล้วก็ขับด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่ายางเริ่มแข็งแล้วเริ่มไม่ยึดเกาะแล้วครับ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เลยนะครับ ถ้าคุณอยากได้ความรู้ดีๆ สาระดีๆ เกี่ยวกับการใช้รถยนต์ การดูแลรถยนต์ หรือถ้าอยากได้รถมือสองคุณภาพดี กดติดตามได้ที่ช่องโอรถดีรถมือสองจันทบุรีนะครับ